มาแล้วค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 3 นะคะ ที่พี่สาจะมาแบ่งปันนะคะ คลิปมหากาพย์ 21 วันนะคะ เรื่องของการโปรแกรมจิตพิชิตความมั่งคั่งของเรานะคะ ว่าเราจะโปรแกรมจิตพิชิตความมั่งคั่งได้อย่างไรนะคะ 21 วันนี้นะคะ ถ้าเกิดทุกคนทำตามทุกๆวันนะคะ สิ่งดีๆต่างๆนะคะ เข้ามาหาเราได้อย่างแน่นอนนะคะ พี่สาวเชื่อมั่นและก็มั่นใจนะคะ เพราะว่าพี่สาวได้ทำมาแล้ว และก็มาแบ่งปันส่งต่อนะคะ ส่งต่อสิ่งดีๆให้กับทุกๆคนนะคะ มันทำได้ไม่ยากนะคะ เพียงแต่ว่าเราต้องฝึกฝนแค่นั้นเองนะคะ ฝึกฝนแล้วก็เราเปลี่ยนความคิดนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 3 นะคะ วันที่ 3 ก็ให้เราลองฝึกสังเกตตัวเรานะคะ ทุกๆวันนะคะ ทุกๆวันในแต่ละวันว่าเรามีความรู้สึกนะคะ มีความรู้สึก มีความคิดดี มารับฟังเรื่องราวดีๆ หรือว่าแชร์เรื่องราวดีๆ หรือว่ารับพลังงานด้านดีๆ เข้ามาหาตัวเราบ้างไหมนะคะ ก็ให้เราดูสังเกตดูนะคะ ว่าระหว่างพลังงานด้านดีกับพลังงานด้านลบนะคะ ที่เรารับเข้ามาในแต่ละวันนะคะ ว่ามันอันไหนมากกว่ากันนะคะ เราก็ต้องไปปรับตรงนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าช่วงแรกๆ เรารับพลังงานด้านลบเข้ามามากกว่านะคะ มันก็เป็นเรื่องธรรมดานะคะ สิ่งต่างๆที่เข้ามาหาเราของเรามันก็ยังไม่ดีขึ้นนะคะ เพราะว่าเราไปดึงดูดเรื่องลบๆเข้ามานั่นเองนะคะ เพราะว่า แม่เหล็กนะคะ มันย่อมดึงดูดแม่เหล็กนะคะ มันไม่ดึงดูดขี้ไก่แน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้น เรื่องของ กฎจักรวาลก็เหมือนกันนะคะกฎจักรวาลตรงนี้ก็เหมือนกันนะคะ ซึ่งเป็นกฎวิทยาศาสตร์นะคะ ที่ทุกคนใช้อยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราดึงดูดเรื่องราวแบบไหนนะคะ ชีวิตของเราก็จะเป็นแบบนั้นนะคะ เราคิดแบบไหน และก็พูดแบบไหนดึงดูดแบบไหนปรารถนาแบบไหนนะคะ มันก็จะดึงดูดเรื่องราวแบบนั้นเข้ามานะคะ ในทุกๆวันนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะสิ่งที่ทำได้ง่าย ๆนะคะ ก็ให้เรานะคะฝึกฝนตัวเอง ถ้าเกิดว่าเราตื่นมาเช้ามาเรามีอารมณ์ฉุนเฉียวหงุดหงิดนะคะ ตลอดทั้งวี่ทั้งวันนะคะ นั่นก็คือหมายถึงว่าเรารับพลังงานด้านลบมาตั้งแต่เช้านะคะ เราต้องปรับเปลี่ยนอารมณ์ตรงนั้นเลยนะคะ เราต้องปรับเปลี่ยนตัวเองนะคะ เราต้องปรับไปขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกสรรพสิ่งรอบตัวนะคะ เพื่อให้แบบพลังงานด้านลบมันล้างไปนะคะ เราต้องกลับไปขอบคุณด้วยความสำนึกรู้คุณ ขอบคุณร่างกายหรือขอบคุณทุกสรรพสิ่งรอบตัวของเราด้วยความสำนึกรู้คุณ เพื่อที่จะไปลบล้าง พลังด้านลบของเราเข้ามานะคะก็วันที่ 3 วันนี้นะคะ ก็สิ่งที่เราจะต้องทำเพิ่มเติมนะคะพี่สาวก็อยากจะเพิ่มเติมให้นิดนึงนะคะว่า เราตื่นมาเราขอบคุณร่างกายเราแล้วนะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะห้องนอนเราแล้ว แล้วก็เรื่องโปรแกรมพิชิตความมั่งคั่งของเราแล้วนะคะ วันนี้เราก็ขอบคุณนะคะครอบครัวของเราเพิ่มเติมนะคะ แล้วเราก็โปรแกรมนะคะ โปรแกรมพิชิตความมั่งคั่งเพิ่มเติมไปนะคะ นอกเหนือจากความมั่งคั่งแล้ว เราก็โปรแกรมในเรื่องของบุคลิกภาพของเราเพิ่มเติมนะคะ ว่าเราปรารถนาที่จะต้องการให้มีบุคลิกภาพของเราเป็นแบบไหนนะคะ นอกจากความโปรแกรมความมั่งคั่ง